สวัสดีครับนี่รับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่ในคืนวันอาทิตย์เตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับโดยได้ทีเด็ดจากอามัดดิยาโลนะครับเกมตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับซิตี้นำมาต้องนานมาโดนเอาท้ายเกมทีเดียวสองลูกรวดเลยนะครับโดยอามัดเนี่ยครับเป็นคนที่ยิงนาทีบาปในช่วงท้ายเกมนะครับพลิกแซงทำให้แมนยูชนะในเกมวันนี้ไปได้ต้องบอกว่าแบบสุดดราม่าเลยนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยต้องบอกว่าโหไม่น่าเชื่อว่าจะกลับมาได้เลยในเกมวันนี้นะครับต้องชมเลยว่าอโมริมเนี่ยทำให้ทุกทีมเนี่ยดูในหัวจิตหัวใจที่ดีนะครับแล้วก็กลับมาได้ในเกมวันนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่ามาที่สิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนฝั่งซิตี้วันนี้นะครับมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ผู้รักษาประตูเอเดสันหลังสี่คนรูเบนดีอาร์สจับคู่ยอสโกกวาดิโอแบ็กซ้ายมาติอุสนูเนสแบ็กขวาคายวอลเกอร์ตรงกลางสามคนมีอูคายกุนโดกันนะครับมีเควินเดอบรอยกลางรุกสองคนกับฟิลโฟเดนแล้วก็ปีกซ้ายเจเรมี่โดกูปีกขวาแบร์นาโดซิลวาส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับวันนี้เนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับใช้มาเตอุสนูเนสเล่นเป็นแบ็กซ้ายจากการที่ริโก้ลูอิสเนี่ยโดนโทษแบนจากเกมกับคริสตัลพาเลซนะครับแล้วเซนเตอร์แบ็กเวลานี้เนี่ยก็เจ็บกันแทบทั้งแผงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เก้สโตนอะไรเงี้ย ก็ไปหมดนะครับการจี้เช่นกันเลยนั่นแหละครับตัวเลือกแดนหลังไม่เหลือแล้วใจจำใจต้องใช้นูเนสเล่นเกมนี้เป็นแบ็กซ้ายนะครับนอกนั้นก็ค่อนข้างที่จะฟูลเลยในเกมแดนบนนะครับขาดโรดี้คนเดียว ก็ประมาณนี้ส่วนทางแมนยูนะครับมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับผู้รักษาประตูอันเดโอนาน่าหลังสามคนมัตไทเดอลิกลิซันโดมาติเนสแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายวิงแบ็กฝั่งขวาอ่าฝั่งซ้ายก่อนนะครับเป็นเดียโก้ดาโลฝั่งขวานอแซมัสลาอุยหอกลางสองคนอุกมาดูอูกาเต้นะครับจับคู่บูโน่เฟอร์นันเดสส่วนสามประสานในเกมลุกเมสันเมาส์อามัดเดียโลแล้วก็รัสมุสฮอยลุนนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยปัญหาในการจัดทัพก็อาการบาดเจ็บผู้เล่นมีแค่ลุคชอคนเดียวนะครับ ส่วนที่ออกมาจากผังเนี่ยถามว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมวันนี้อ่ะก็มีข่าวข่าวของแรชฟอร์ดกับกานาโชนะครับที่ก่อนเกมเนี่ยไม่มีชื่อเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากโดยอโมริมก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เกี่ยวกับ เรื่องน่าจะเกี่ยวกับทัศนคติอะไรมาเนี้ยนะครับแล้วก็เหมือนกับมันมีข่าวเรื่อง line-up leak มาเรื่องแบบ line-up หลุดนะครับแล้วกานาโชคาดว่าจะเป็นคนปล่อยออกมาอะไรเงี้ยนะครับก็เลยถือว่าตัดชื่อออกไปนะครับโดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นเรื่องของทัศนคตินะครับโดยจากที่สัมภาษณ์รวมๆมาแล้วที่ผมไปตีความมาทั้งหมดนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับใน การจัดทัพก็เกมรุกจะค่อนข้าง option หายไปพอสมควรเลยนะครับ โดยในส่วนของรูปเกมที่ออกมาในวันนี้นะครับ ก็เก้าสิบนาทีเลยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่อาจจะไม่ได้มีดีกรีความเดือดมากมายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ทั้งสองทีมนี้นะอยู่ในโมเมนตัมที่ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยซิตี้ในสิบเกมหลังเนี่ยถ้าจำไม่ผิดชนะมาเกมหรือสองเกมเท่านั้นเองนะครับ ส่วนทางฝั่งของแมนยูเนี่ยก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับจากเทนฮากเป็นอโมริมก็มีการลองแผนอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ลงตัวสักเท่าไหร่สิบเอ็ดตัวจริงก็ยังไม่นิ่งนะครับโดยเกมที่ออกมาในวันนี้เนี่ยก็เล่นในบ้านซิตี้จริงแต่ไม่ได้ช่วงที่ full ที่สุดก็เลยจะเล่นค่อนข้างรัดกุมกันนะครับโดยไม่ใช่แค่ซิตี้แมนยูก็รัดกุมด้วยเหมือนกันเลยเป็นกลายเป็นว่าเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงๆทั้งคู่นะครับในช่วงที่การครองบอลเนี่ยก็จะไม่ค่อยออกบอลเสี่ยงๆกันทั้งสองทีมเลยแล้วก็การเสียบอลเนี่ยก็นั่นแหละครับจะไม่ค่อยเสียกันแล้วเกมสวนกลับไปมาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นในเกมวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเกมวันนี้เนี่ยแมนยูมีปีกที่แบบสมดุลทั้งสองข้างเป็นแรดฟอร์ดกับการนาโชลงมาส่วนอีกข้างอามัดที่ดีอยู่แล้วในวันนี้มันจะทำให้เกมมี option มากมายกว่านี้นะครับเพราะว่าอย่างเกมวันนี้เนี่ยแมนยูจะมีแค่ข้างเดียวเลยของอามัดดิเยโร่นะครับเกมรุกคือแบบหนักขวาฝั่งเดียวไปเลยนะครับ โดยเล่นไปในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยได้แป๊บเดียวนะครับประมาณ สิบ สิบห้านาทีเองเมสันเมาส์เนี่ยที่ ลงมาได้วันนี้ก็ไปเจ็บซ้ำอีกแล้วนะครับก็โอ้โหไม่ไหวจริงๆในช่วงนี้ไม่รู้ว่า กลายเป็นคนที่เปราะแบบถาวรไปแล้วหรือเปล่านะครับสำหรับเมสันเมาส์ซึ่งทำให้อโมริมแก้เกมจากหัววันโดยส่งคอปปี้ไมนูลงมาคู่กับอูกาเต้แทนแล้วก็ดันมูโน่เฟอร์นันเดสไปเล่นเป็นกลางรุกฝั่งซ้ายตัวสูงแทนนะครับก็ต้องบอกว่ามันเกมมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีอะไรขนาดนั้นนะครับ บูโน่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเกมลักษณะแบบนี้เวลาเจอ แมนซิตี้เนี่ยแมนยูจะเล่นรับอยู่แล้วในช่วงหลังนะครับแล้วก็จะสวนกลับซึ่งอาศัยปีกมีความเร็วจะ work กว่าซึ่งอามัดทำได้ดีอย่างที่ผมบอกไปพอเป็นบูโน่เนี่ยมันต้องเป็นสายแทงอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็เลยจะหนักเงียบๆไปเหมือนกัน ส่วนทางซิตี้บ้างนะครับซิตี้ในเกมก็หนักพอๆกันนะครับคือโดย part รวมๆเนี่ยเขาเป็นฝ่ายที่ครองบอลได้มากกว่าตามสไตล์พวกเขาแหละครับแต่ ถ้าบอกว่าเกมพวกเขาเนี่ย หนักทางซ้ายนะครับไม่ต่างกับแมนยูเลยแมนยูจะหนักขวาที่อามัดแต่ฝั่งแมนซิตี้เนี่ยจะเป็นหนักที่เจเรมี่โดกูเลยนะครับ ซึ่งถามว่าดวลเดี่ยวกับมัสลาอุยดวลกับ เดอริกคนนั้นที่เล่นเป็นเซนเตอร์ดวลขวาได้ดีไหมก็ ถือว่าดีบ้างไม่ดีบ้างปนๆกันไปนะครับแต่ก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนักเกินไปนะครับเพราะว่าโดนซ้อนทีจะสองคนตลอดนะครับพอผ่านด่านหนึ่งแล้วก็ต้องมาเจอตัวตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาเลยค่อนข้างที่จะบุกเข้าไปพื้นที่สุดท้ายบอลไม่ถึงฮาแลนด์เหมือนเดิมนะครับก็ฮาแลนด์เงียบๆไปอีกหนึ่งครั้งในวันนี้ ส่วนตรงกลางสองคนเดอบรอยกับโฟเดนนะครับ ก็ การเล่นในแดนกลางเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างยากเนื่องจากว่าเซนเตอร์ของแมนยูเนี่ยสามคนนะครับก็เลย ค่อนข้างที่จะพื้นที่แดนกลางเนี่ยก็ทำอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ไม่ค่อยกล้าออกบอลเสี่ยงได้เสียด้วยจากการที่ไม่มีโรดี้นะครับเลยนั่นแหละครับ ก็เล่นไปโอกาสยิงก็น้อยพอๆกันนะครับเกมก็ง่วงๆดำเนินมาเรื่อยๆนะครับ จุดที่ถือว่าแมนซิตี้ทำได้ดีผมในครึ่งแรกนะผมมองว่าเป็นการที่เรียกเตะมุมได้บ่อยนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยก็เสียค่อนข้างเยอะเช่นกันนะครับคือสถิติเนี่ยก็ออกมาอยู่แล้วในฤดูกาลนี้ว่าแมนยูเนี่ยเสียเตะมุมได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาโดนจากลูกตั้งเตะจนได้นะครับนาทีสามสิบเจ็ดเนี่ยเกมตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะยันอยู่อยู่แล้วจากเดอบรอยนะครับที่เล่นเตะมุมสั้นแล้วก็มาเปิดเองสุดท้ายบอลฉลับอามัดเยโลเข้าไปนะครับเป็นยอสโกกวาดิโอนะครับที่ขึ้นโขกลูกนี้ชนะ ทั้งดาโลที่อยู่ตัวข้างหน้าแล้วก็ฮอยลุนที่อยู่ตัวข้างหลังไปได้นะครับจากบอลที่ฉลับมาเนี่ยทำให้กะจังหวะบอลพลาดทั้งสองคนเลยนะครับแมนยูในจังหวะนี้ก็โขกเข้าไปโอนาน่าก็ยืนมองด้วยสายตาป้องกันไม่ได้นะครับเป็น หนึ่งศูนย์ ที่ซิตี้ออกนำไปก่อนในเกมวันนี้ครึ่งเวลาแรกแล้วก็จบด้วยสกอร์นี้ไปนะครับโดย เกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับซิตี้ก็ครองบอลตามสไตล์เหมือนเดิมเป็นต่อเนื่องนะครับแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสยิงที่จะแจ้งเลยก็ว่าได้นะครับถือว่าเป็นการครองบอลที่ยื้อเวลาไปเรื่อยๆก็ว่าได้ของซิตี้นะครับคือถ้ามันเป็นเกมปกติพวกเขาเนี่ยคงจะเดินหน้าค่าต่อไปแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยคือ ออปชั่นเกมรุกเนี่ยมันก็แค่โดกูคนเดียวจริงๆนะครับเดอะบอยโฟเดนเนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างสรรค์ขนาดนี้ นะครับส่วนเบเนโดในวันนี้ผมว่าค่อนข้างเงียบไปเลยนะครับถ้าเทียบกับฝั่งของโดกูที่สร้างสรรค์อะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่า นะครับเกมก็คงจะ จืดๆเหนื่อยๆมาเรื่อยๆทั้งสองทีมนะครับถามว่าแมนยูเกมครึ่งหลังก็โอเคไหมผมว่า ก็ยังคงอามัดเหมือนเดิมนะครับ โดยก็ต้องมาวัดกันที่การแก้เกมนะครับโดยซิตี้เนี่ยมีเปลี่ยนเดอบรอยออกนะครับส่งโควาซิชลงมาคิดว่าน่าจะเรื่องของสภาพร่างกายนะครับบวกกับต้องการเกมที่ แพ็คมากขึ้นนะครับดันกุนโดกันขึ้นไปเป็นตัวที่เสียบอลยากมากขึ้นนะครับแต่มันก็แลกมาด้วย การที่ จังหวะบอลจะช้ากว่าเดิมนะครับกุนโดกันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนทางแมนยูเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนในราวๆสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับเซิร์กซี่แทนฮอยลุนแอนโทนีแทนมัสลาอุยแล้วก็โยโรแทนเดอริกเป็นการเปลี่ยนสามตัวรวดเลยนะครับ ผมมองว่าเกมเนี้ยการเปลี่ยนตัวทั้งสองทีมเนี่ยก็ไม่ได้มีการแบบยกระดับ Impact อะไรกันมากมายขนาดนั้นนะครับ ทั้งสองทีมเลยเพราะว่าคนที่อยู่อยู่แล้วนะครับเป็นคนที่สร้างความแตกต่างได้ดี นะครับโดย เล่นไปเล่นมาเนี่ยความจริงซิตี้เนี่ยน่าจะปิดเกมได้อยู่แล้วนะครับมาจนถึงนาทีเกือบจะเก้าสิบเลย ก็เปลี่ยนตัวกันมีกิลิตนะครับลงแทนโดกูอีกชุดของซิตี้นาทีเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเท่าไหร่กิลิตลงมานะครับ โดยอยู่ที่ไม่ว่าดีนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยมาเตอุสนูเนสนะครับไปคืนหลังแล้ว ถือว่าพลาดเอาเต็มๆเลยนะครับที่ไม่รู้หรือเหมือนกันว่าไม่เห็นอามัดอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับคือไปจ่ายแล้วสั้นไปอามัดก็ฉกไปได้นะครับก่อนที่จะเลี้ยงเข้ากรอบเขตโทษนะครับนูเนสก็ตามมาเก็บงานของตัวเองด้วยการ ทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ละเอียดเลยจังหวะนี้ก็ นั่นแหละครับเสียเป็นจุดโทษไปเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับที่เป็นเจ้าสังหารลูกนิ่งของแมนยูแล้วนะครับรับหน้าที่ลูกนี้ยิงเข้าไปไม่พลาดก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ย คิดว่าตอนแรกแมนยูเนี่ย ก็น่าจะพอใจแล้วแหละครับแต่ว่าโมเมนตัมมันมาทางพวกเขาเลยนะครับในสองอาทิตย์ถัดมายิงได้อีกนะครับจากจังหวะวางยาวของลิซันโดมาร์ติเนสนะครับแล้วอามัดชนะกับดักล้ำหน้านะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นมาเตอุสนูเนสนะครับที่ห้อยต่ำกับรูเบนดีอาร์สสองคน ก็นั่นแหละครับด้วยความที่นูเนสไม่ใช่แบ็กซ้ายธรรมชาติแล้วความมั่นใจก็น่าจะสติกระเจิดกระเจิงมาอยู่ณเวลานั้นนะครับก็มาพลาดสองต่อเลยทีเดียวเนี่ยตรงนี้อามัดหลุดไปนะครับเอเดสันออกมาลูกนี้ก็ล็อกหลบไปฝืบทีนี้ก็ปากประตูโล่งๆยิงเล่นทางไม่เหลือนะครับก็เป็นการแซงที่ถือว่าช็อกเลยนะครับแมนซิตี้เจ้าบ้านเป็น สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นประตูชัยในเกมวันนี้ช่วงท้ายเนี่ยก็อโมริมเปลี่ยนวิกเตอร์ลินเดเลิฟนะครับลงมาเพื่อแพ็กเกมรับเป็นเซนเตอร์สี่คนเลย ก็ถือว่ายันได้อยู่จนจบเกมนะครับเป็นว่าหลังจากนั้นซิตี้ก็ ตอนแรกจะเปลี่ยนสโตนมาปิดเกมอยู่แล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าต้องเปลี่ยนดกเอ่อเป็นซาวินโยลงมาเลยในช่วงท้ายนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับซิตี้ก็ไล่มาไม่ทันในเกมวันนี้เป็นว่าจบเกมนะครับก็พ่ายแพ้คาบ้านเลยด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับ สรุปสิ่งที่เห็นในเกมวันนี้นะครับผมคิดว่ามันก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะไม่แปลกใจเลยนะครับในช่วงโมเมนตัมหัวตกสองทีมนี้นะครับจากภาษากายรูปเกมที่ออกมาในเกมวันนี้เนี่ยมันก็ยังดูมีความไม่ลงตัวให้เห็นของทั้งสองทีมเลยนะครับ โดย วันนี้เนี่ยความจริงซิตี้เนี่ยผมว่าควรจะกลับมาได้แล้วนะครับแต่นั่นแหละครับมันคงเป็นเรื่องของสภาพจิตใจแล้วล่ะครับสำหรับแมนซิตี้ในเวลานี้คือ เกมแดนบนเนี่ยความจริงผมว่าค่อนข้างที่จะ full team สุดๆแล้วนะเวลานี้นะครับจะขาดจริงๆเนี่ยคือโรดี้ในแผงกลางส่วนข้างหลังเนี่ยยอมรับจริงๆว่าขาดเยอะนะครับแต่ความจริงวันนี้ผมว่าถ้าตัดในช่วงสองลูกท้ายเกมที่พลาดไปเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วนะครับจะมาพลาดเนี่ยคือ personal error ชัดๆเลยในเกมวันนี้นะครับเป็นสารตั้งต้นของมาเตอุสนูเนสที่ทำให้เกมมันถึงขั้นพ่ายแพ้หนึ่งครั้งในเกมวันนี้เลยลักษณะเนี่ยมันคล้ายกับวันเฟเยนูร์ดเลยนะครับที่นำไป สามศูนย์ แล้วสุดท้ายมีกวาดิโอวันนั้นเนี่ยไปแจกนะครับแล้วมันก็ไหลมารัวๆเลยเป็น สามสาม นะครับวันนี้เนี่ยคือหนังม้วนนั้นเลยนะครับโดยแต่วันนี้มันเสียหายถึงขั้นพ่ายแพ้เลยนะครับคือเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแท็กติกละวันนี้นะครับมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจล้วนๆเลยที่ personal error เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนำพาไปสู่ผลที่ไม่คาดคิดของซิตี้ในวันนี้นะครับก็ยังคงอยู่ในช่วงที่หัวตกหนักต่อไปนะครับแมนยูเนี่ยคือในช่วงไม่ลงตัวจริงช่วงนี้นะครับแต่ทางซิตี้เนี่ยหนักกว่าจริงในแง่ของสภาพจิตใจนะครับตัวเนี่ยกลับมาเริ่มจะดีจริงๆแล้วนะครับวันนี้เกมรับก็โอเคแต่นั่นแหละครับมันมาพลาดอะไรแบบนี้คือมันไม่ควรจริงๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ไปถามว่าจุดดีของซิตี้วันนี้เนี่ย คือเล่นดีนอกจากเล่นดีในประมาณแปดสิบแปดนาทีเนี่ยมีอะไรอีกไหมผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของกวาดิโอนะครับที่ต้องบอกว่าปีนี้เขาเป็นคนที่แบกซิตี้หนักอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ในช่วงต้นฤดูกาลที่ซิตี้ยังโอเคอยู่เนี่ยเขาก็ยิงช่วยให้ทีมมีแต้มหรือว่าถึงสามแต้มมาเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมกับนิวคาสเซิลที่ยิง ได้นะครับเกมกับวูฟที่โขกประตูชัยนาทีบาปนะครับอะไรอย่างเงี้ยกวาดิโอโผล่มาเสมอนะครับหรือว่าวันที่จะแพ้บอลหมัดก็ตามเขาก็ยิงจุดประกายแม้จะไล่ตามมาไม่ทันคือเห็นได้ชัดว่ากวาดิโอในช่วงนี้เป็นคนที่ พร้อมที่จะสร้างความแตกต่างได้อยู่นะครับแต่พอ แบกหนักๆเนี่ยก็ ไม่ไหวเหมือนกันนะครับถ้าแดนบนในสภาพแบบนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเดอะเดอะบรอยกับโฟเดนเนี่ยต้องรีบ ลงสนามให้ต่อเนื่องแล้วก็เรียกฟอร์มเดิมๆกลับมาให้ได้แล้วล่ะครับเพราะว่าสองคนนี้ก็ดูจะอย่างโฟเดนเนี่ยหนักเลยนะครับออกทะเลไปตั้งแต่กลับจากยูโรเนี่ยไม่กลับมาอีกเลยนะครับส่วนเดอะบรอยเนี่ยอาจจะพอสร้างสรรค์อะไรได้บ้างแต่ก็นั่นแหละครับด้วยอายุอานามที่มากมายขนาดนี้แล้วนะครับจะคิดว่าให้อยู่ในฟอร์มเดิมตลอดนะคงยากแล้วเราไม่รู้สภาพเดอะบรอยเนี่ยจะเจ็บอีกครั้งเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเนี่ยตามติดตัวตลอดเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้เกมวันนี้การพ่ายแพ้ต่อเนี่ยก็เหนื่อยไปอีกครั้งนึงนะครับสำหรับลูกทีมของเป๊ป กูเดียโอล่านะครับแล้วนัดหน้าเนี่ยโอ้โห รองานหนักอีกนะครับที่วิลล่าปาร์คเจอวิลล่าเนี่ย ก็ผมว่าไม่เบาเหมือนกันนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยขนาดว่าทีมซิตี้เนี่ยดีกว่านี้ยังไม่รอดเลยนะครับในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยไปแพ้อูไนมานะครับ ก็โอ้โหถือว่าต้องนัดต่อนัดแล้วครับแมนซิตี้ในช่วงเวลานี้ไม่รู้จะกลับมาได้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับก็ต้องตามมันต่อไปแล้วครับสำหรับทางทัพเรือใบสีฟ้าช่วงนี้ถือว่าหนังชีวิตจริงๆนะครับ ส่วนแมนยูเนี่ยวันนี้ก็ต้อง ชื่นชมนะครับในแง่ของหัวจิตหัวใจเลยนะครับ คือยอมรับแหละครับว่าเกมนี้ขาดแรดฟอร์ดกับการ์นาโชเกมรุกเนี่ยมันขาด option ไปจริงๆนะครับแต่ถ้าบอกว่าการบริหารเรื่องหัวจิตหัวใจในเกมวันนี้มันทำให้ผู้เล่นอ่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยมันไม่ถอดใจกันนะครับ คือถ้าเป็นแบบช่วงท้ายๆเทนฮากอะไรเงี้ยผมคิดว่าคงถอดใจไปแล้วในช่วงท้ายนะครับแต่วันนี้คือต้องชมหัวจิตหัวใจว่ายังอยู่ในเกมกันได้ค่อนข้างดีนะครับแล้ว ถือว่า เล่นยื้อมาได้ดีเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมว่าจุดที่น่าชมนะคือเกมรับนะครับว่าเล่น compact กันได้ดีในสามเซนเตอร์แบ็กผลงานค่อนข้างโอเคกันทุกคนมาสลาอุยก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับในวิงแบ็กวันนี้ได้ขยับมาเล่นตรงนี้เป็นครั้งแรกปกติจะเป็นเซนเตอร์ตัวสะตัวขวาตลอดเลยในยุคของโมริมนะครับก็ถือว่าเติมเติมได้ดีเลยนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นจุดที่ด้วยในการที่ขยับอามัดดิเยโร่เนี่ยไปใกล้กรอบเขตประตูมากขึ้นนะครับเห็นได้ชัดเลยวันนี้เนี่ยสร้างสรรค์อะไรเนี่ยได้ลุ้นมากที่สุดในเกมรุกของแมนยูเลยนะครับคิดว่าน่าจะได้ยืนตรงนี้ยาวๆแล้ว เหลือแค่ฝั่งซ้ายนี่แหละครับถ้าสมมติมาลาเซียร่างกายดีกว่านี้นะครับอาจจะมีลุ้นเบียดดาโลได้นะครับถามว่าดาโลนี้แย่ไหมผมว่าก็น่าจะพัฒนาขึ้นมาดีกว่าเกมที่ผ่านๆมานะครับในมุมของผมนะครับอาจจะไม่ได้ตามบ่อย ว่าดาโลที่แฟนๆด่าเป็นยังไงในวันนี้ครับเพราะว่าวันนี้ผมว่าดาโลก็อาจจะพอก้อมแก้มไปได้อยู่อาจจะแบบติดตรงที่เปิดบอลเนี่ยต้องเข้าขวาหน่อยอะไรเงี้ย โดยรวมก็อาจจะไม่ไม่ work ทางฝั่งนี้แหละครับ แต่ก็พอก้อมแก้มไปได้อยู่ในวันนี้นะครับในช่วงเวลาที่มาลาเซียอาจจะแบบยังร่างกายไม่ค่อยโอเคแล้วก็ลงมาเราก็เห็นกันอยู่ว่ามีช่วงเกมที่เขาโดนผู้เล่นเผาอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนกับเกมโบโดกิมนะครับที่ผมดูไฮไลท์จำไม่ผิดอ่ะเป็นประมาณนั้นไป ก็ถือว่าเกมรับเลยนะผมว่าเป็นจุดที่น่าชมหลักๆเลยของแมนยูนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็อูกาเต้อะไรเงี้ยผมว่าวันนี้ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับแต่มายืนก็ compact พื้นที่เกมรับได้ดีอาจจะเป็นจุดที่พอโอเคได้ ส่วนไมนูลงมาวันนี้อ่ะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเสียบอลไปครั้งสองครั้งแต่ก็เริ่มที่จะปรับจังหวะได้ดีมากขึ้นในครึ่งหลังแต่ก็ยังไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นนะครับวันนี้ลงมาก็เป็นฝ่ายเล่นเกมรับไปซะเยอะนะครับ ส่วนตัวข้างบนเนี่ย บรูโน่วันนี้ตอนแรกเกือบจะเป็นเหมือนวันที่ไม่ดีสำหรับเขาไปแล้วนะครับเพราะว่าจังหวะจะยิงจะจ่ายเนี่ยเหมือนจะตัดสินใจได้ไม่ดีตลอดแล้วหลุดมาในช่วงครึ่งหลังความจริงมีจังหวะหนึ่งด้วยนะครับที่อ่ะลืมเล่าไปแต่ก็ยิงแล้วชิปออกไปนะครับจังหวะหลุดเดี่ยวนะถือว่าเป็นตอนแรกนะผมคิดว่าถ้าไม่ชนะวันนี้น่าน่า หรือว่าแบบไม่มีแต้มสักคะแนนเลยวันนี้น่าเสียดายจังหวะบรูโน่สุดเลยนะครับถ้าแบบมันจบด้วยเหตุการณ์แบบนี้จริงเพราะว่าอย่างน้อยน่าจะมีแต้มจากลูกนั้นของบรูโน่นะครับ แต่จนท้ายที่สุดแล้วนะครับสิ่งสำคัญเลยคือเขามายิงจุดโทษได้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับถ้าสมมติแล้ว ว่าเสียความมั่นใจจากลูกนั้นไปแล้วแล้วมาไม่มั่นใจลูกนี้ต่ออีกเนี่ยผมคิดว่าบรูโน่อาจจะถึงขั้น ความมั่นใจ drop ยาวๆได้เหมือนกันนะครับแต่พอลูกจุดโทษมาเนี่ยอ่ะมันเป็นการแก้ตัวครั้งที่สองให้บรูโน่แล้วทำได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นจุดที่น่าจะพอทำให้บรูโน่ฉุดตัวเองขึ้นมาได้ดีมากขึ้นนะครับวันนี้ก็เลยได้ ดีขึ้นมาหน่อยตรงนี้นะครับ ส่วนฮอยลุนวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับถ้าว่ากันรวมๆเลยก็ ก็วันนี้แมนยูคือน่าชมจริงๆคือข้างหลังแต่ตรงกลางข้างหน้าก็ยังคงไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับฮอยลุนวันนี้ก็ เจอกับดีอาร์สวันนี้เบียดเหลี่ยมอะไรต่างๆก็สู้ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะครับส่วนอามัดดิเยโร่เนี่ยวันนี้ก็ต้องแน่นอน man of the match นะครับสำหรับทางแมนยูเนี่ยคือดีสุดในเกมรุกละ เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีขวงบอลบ้างอะไรบ้างตัดสินใจไม่ดีบ้างนะครับแต่ก็นั่นแหละครับในช่วงเวลานี้แมนยูตัวบนเนี่ยเล่นกันแต่ละเกมแทบไม่ซ้ำหน้าเลยนะครับมันก็เลยจะเกิดความไม่เข้าใจกันบ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีจังหวะที่ไปเองอะไรเงี้ยก็เป็นจุดที่ผมว่าพอเข้าใจได้อยู่นะครับแต่พอสุดท้ายแล้วนั้นมันก็เปลี่ยนแปรเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ได้นะครับคือสองลูกที่ มีส่วนกับเกมเนี่ยคืออามัดก็อยู่ในเกมตลอดแล้วก็นั่นแหละครับเรียกจุดโทษได้หนึ่งก่อนที่จะมายิงประตูชัยได้นะครับซึ่งเป็นการฉวยจังหวะโมเมนตัมในเกมแล้วโผล่มาจากความพยายามที่เขาทำมาตลอดแปดสิบแปดนาทีก่อนหน้านี้เนี่ยไม่สูญเปล่านะครับพอมีโอกาสสองครั้งในช่วงท้ายเนี่ยก็นั่นแหละครับแซงได้เลยในวันนี้ถือว่าเป็น man of the match แน่นอนนะครับอามัดเนี่ยโหดีสุดๆในแมนยูชุดนี้แล้วครับในสภาพตอนนี้นะครับ ส่วน สำรองวันนี้ของแมนยูก็ไม่ได้ยกระดับอะไรกันเลยเท่าไหร่นะครับวันนี้ต้องบอกว่าการมีอยู่ของอามัดเนี่ยทำให้มาได้มาซึ่งชัยชนะของแมนยูเลยนะครับกับการที่ยิมนูเนสแจกเข้าไปในวันนี้นะครับถือว่าเป็นของขวัญคริสต์มาสล่วงหน้าของแมนยูเลยก็ว่าได้นะครับก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับ มาทิ้งท้ายกันไปด้วยสถานการณ์ตารางคะแนนนะครับก็ซิตี้ตกมาอยู่ที่ห้าของตารางนะครับหลังที่ฟอเรสต์ชนะเมื่อวานแล้ววันนี้ดันแพ้ซะอีกนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเตะน้อยกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งเกมแล้วก็ตามที่เก้าคะแนนนะครับ ก็ยังคงจะต้องบอกว่าดูเป็นนัดต่อนัดต่อไปสำหรับซิตี้นะครับเป้าหมายตอนนี้อาจจะยังมองแชมป์ยากแล้วนะครับ คงต้องแบบเรียกโมเมนตัมมาก่อนในชั่วโมงนี้นะครับแล้วจะไปเข้าเบรกในช่วงท้ายฤดูกาลเหมือนที่ผ่านๆมาเนี่ย ให้ดีที่สุดจะไปจบที่ตรงไหนก็ว่ากันแล้วครับแต่ตอนนี้ต้องมองหาชนะนัดแรกให้ได้ก่อนแล้วครับเพราะว่าช่วงเวลานี้โอ้โหพร้อมเกิด error ได้ทุกแมตช์ทุกวินาทีจริงๆสำหรับทัพเรือใบนะครับ ส่วนแมนยูนะครับในการได้ชัยชนะวันนี้มาผมคิดว่าตารางคะแนนตอนนี้อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่แม้อยู่ที่สิบสองนะครับได้ยี่สิบสองคะแนนนะครับถามว่าตอนนี้ห่าง top four เยอะไหม ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ หกคะแนนน่ะ การได้โมเมนตัมวันนี้มาเนี่ยคิดว่าน่าจะส่งผลดีนะครับแต่รูปเกมเนี่ยก็ต้องต้องไปปรับอะไรกันอีกเยอะนะครับ ก็ดูกันว่าแรดฟอร์ดกับการ์นาโชเนี่ยไม่รู้ว่าตัดจาก squad วันนี้ไปจะเป็นการลงโทษแค่เกมเดียวหรือเปล่านะครับถ้าลงโทษยาวๆเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ work ก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างในวันนี้ที่เห็นกันว่ามันหนักที่อามัดคนเดียวถ้าสมมติมีสองคนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าช่วงเวลาของแรดฟอร์ดอาจจะแบบโมเมนต์ เขาเรียกว่าทัศนคติอะไรไม่ผ่านจริงๆนะครับ แต่ก็ต้องแบบอาจจะต้องใช้ไปก่อนแหละครับชั่วโมงนี้จนกว่าจะมกรานะครับกับการนาโชเนี่ยผมคิดว่าเป็นเด็กน่าจะพอ อ่า จัดตัดมีการปรับนิสัยอะไรได้อย่างเงี้ยนะครับ คิดว่าอาจจะต้องมีการกลับมาใช้ในเกมต่อไปหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า หนักอามัดเกมเดียวนี้อาจจะไม่ได้ work ทุกเกมนะครับถ้าสมมตินูเนสไม่แจกอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมือนเกมวันนี้ก็ได้นะครับ ก็คิดว่าก็ขอให้มันเป็นแบบแรดฟอร์ดอย่างเงี้ยไม่ได้หายไปนานนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ส่วนในแง่ของเกมถัดไปเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นคาราบาวก่อนนะครับเจอกับสเปอร์ แล้วก็ปิด ต่อด้วยสุดสัปดาห์เนี่ยจะเจอกับบอร์นมัธในบ้านนะถือว่าเป็นการที่ ได้โมเมนตัมในเกมวันนี้มาเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยก็ดูจะค่อนข้างเป็นใจด้วยนะครับในคาราบาวครับเนี่ยอาจจะไม่ต้องโฟกัสมากก็ได้นะครับดู ค่อยว่ากันไปในเกมคาราบาวเนี่ยส่วน บอร์นมัธเนี่ยยังดีที่เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วได้โมเมนตัมในเกมวันนี้มาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสานต่อความมั่นใจให้กับทีมได้ดีนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับแมนยูนะครับแล้วในมกราเนี่ยจะไป ปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนเพิ่มเติมอโมริมให้อโมริมหน่อยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับวันนี้ผมว่าน่าเป็นนัดที่ อาจจะไม่ดีก็จริงในแง่ของการเล่นแต่มันก็พอมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อะไรบางอย่างให้เห็นอยู่นะครับสำหรับทีมที่เห็นมาในวันนี้นะครับผมว่าเกมรับเนี่ยมันดูมีรูปมีทรงอะไรดีขึ้นพอสมควรเลยนะครับในช่วงเวลานี้ปรับอีกเรื่องนึงเสริมนะครับคือการเตะมุมเนี่ยต้องพยายามเสียให้น้อยกว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ ป้องกันเนี่ยต้อง รีบไปแบบลงรายละเอียดให้ดีกว่านี้นะครับภาพรวมเกมคู่นี้ก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็หากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็หากมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ